น่าทำรีสอร์ทมากเลย แต่ว่าคุณตาทำศาลาวัดนะ <laughs> ก็เลยไม่ทำรีสอร์ท
รีสอร์ทมาอยู่นี่
เราดูครับท่านผู้ชมข้าวดำกับข้าวหวานนะ มันจะรวงต่างกัน ที่เห็นนี่เป็นข้าวดำนะฮะ ว้าว รวงจะเต็มมาดูข้าวหวานนะครับ คือจะขึ้นทีแล้วก็ล้มระเนระนาด ดู พูดถึงเรื่องการทำนาเนี่ย ผมเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับ ใครมาทำอะไรนาผมอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังพาเด็กของผมครับ นี่คือหน้าตาเด็กผมเอง พามาลุยฮะ ลุยป่าของคุณตาตุ๋ย
เด็กยูกัด ยูพาหนูมาตั้งนานแล้วแต่ก่อนเป็นป่าอ้อย
นะมันไปดูที่นาของ Elephant Thailand นะ
ไม่มีอ่ะอุ้ยบวบสงสารมันเถอะวะ
แต่ก่อนนี้นะไอซิดเนี่ยต้องมารดน้ำทุกวันนะฮะตอนเช้า
ยูก็พาหนูมาเถอะ
อ๋อเหรอ
มาตัดอ้อยพ่อ
มาตัดอ้อย
เออขาวมันหมดเลย
ตัดอ้อยไปให้สร้าง
แม่ต่อเด้ต่อ
เกือบเด้อใช่เกือบแล้วเจ้าอ่ะ
อย่ามาเด้อต่อเด้
บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม
หนูว่าหนูจะเก็บไปอยู่หนูสงสารมัน
น่าทำรีสอร์ทมากเลย แต่ว่าคุณตาทำศาลาวัดนะ <laughs> ก็เลยไม่ทำรีสอร์ท
รีสอร์ทมาอยู่นี้
ฮะ
รีสอร์ทอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไม่แกไม่ชอบกุฏิ
อันนั้นศาลาวัดอันนี้กุฏิอันนั้นข้างวัดต้องมีกุฏิ
อันนั้นศาลาวัด เดี๋ยวเราต้องมาทำกุฏิ
วัดต้องมีกุฏิ
ดูฮะต้นมะม่วง
บอกหัวแม่ตาต้น
อือหือ
ก็บอกไปไหนแบบสงสาร
มีงูวะนี่วะผู้ชมนี่ผมก็นะ
อย่าลูกไปขอตัวขนาดผู้ลูกไปให้
เดินไปเรื่อยอันนี้ก็เป็นท่อน้ำที่ผมเดินไว้นะ ตรงเนี้ยน่ะเป็นท่อน้ำที่ผมเดินไว้
แต่ยังว่าข่าวว่าเอาไว้กินยอดเอาไว้กินหน่วย
เฮ้ยแล้วมาดูต้นหมากที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะ นี่มันดงต้นหมากชัดๆ
เดี๋ยวไปขอข้าวให้
นี่ผมก็เดินไว้นะท่อนี้นะเดี๋ยวลองเปิดที่มีน้ำไหม
หนูจำได้ไหมตอนนั้นเราแต่งงานกันเสร็จใหม่ๆมาแบกท่อนี่แหละใช่ไหม
อ้าว
น้อยหนามีไหมต้นนี้ไปดูดิ
โอ้โหท่านผู้ชม
เขาตื่นเลยนี่แหละเขาอยาก
บรรยากาศดีมากครับ
ชอบแบบนี้แหละที่ต้องตรง
มาอยู่วะชอบก็มาอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่ใช่ ชอบแบบอยากให้บ้านตัวเองมีแบบ
โอ้โห
มีที่ให้ปลูกมีสวนอะไรให้ปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมดูข้าวครับ
ถ้าหนูมายูก็ต้องมาน่ะ
โอ้โห
ข้าวใครอ่ะ ในที่เราตัวไหน
นี่ไง
แปลงนี้ไปถึงตรงไหน
แปลงนี้ยาวไปนู่นเลยนู่นนู่นนู่น
ถึงบ้านหลังนั้นน่ะ
บ่หอดหรอมั้ง เดี๋ยวจะพาเดินไปดู
ไม่ไป
เดินดู ที่ดูทางสักนิดนึงฮะ
ไปด้วย
ไม่ได้มาสำรวจ
ตามไปด้วย
สักที โอ้ดูบรรยากาศท่านผู้ชม มัน Amazing มากนะ กินข้าวสุก อีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มมีรถเกี่ยว มา วิ่งเกี่ยวข้าวแล้ว น้ำไม่ท่วมครับปีนี้น้ำไม่ท่วม ปีหน้าไม่แน่ แล้วที่นาผมมันไปถึงไหนวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ดูอะ มองไปเห็นตรงนั้นที่เขาชอบถ่ายรูป แต่ถ้าเกี่ยวข้าวออกหมดนะ ทำเป็นลานกลางเต็นท์ เอาโบบานมา ทำกิจกรรมร่วมกัน กับแขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีเกียรติ เราดูครับท่านผู้ชมข้าวดำกับข้าวหวานนะ มันจะรวงต่างกัน ที่เห็นนี่เป็นข้าวดำนะฮะ ว้าว รวงจะเต็ม นี่ ข้าวดำ รวงจะ โอเคกว่า แล้วท่านผู้ชมมาดู ข้าวหวานนะครับ คือจะขึ้นทีแล้วก็ล้มระเนระนาด ดู ฝั่งนี้เป็นข้าวดำเห็นไหม พูดถึงเรื่องการทำนาเนี่ย ผมเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะ และไม่ให้ใครแพ้ด้วย <laughs> เสมอกัน นี่แล้วก็การหาปลาท่านผู้ชม โอ้โห นี่ ใครมาทำอะไรนาผมอย่างนี้ เนี่ยเขาทำเป็นร่องนะ เป็นร่องแล้วปลา มันก็จะ วิ่งเข้ามานะฮะ วิ่งเข้ามาออกไปได้ไง ดูสิมีปลาไหม จะหาผมขโมยมาเนี่ย มีไหม อุ้ย งูเหรอวะ โอ้ยอีกระปู นี่อีกระปูครับน้อง น่ะคนกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ต้องใช้คนเกี่ยวครับ เพราะว่าเป็นนาตาบอด ก็คือมันหาทางเข้ายาก คนก็ต้องเกี่ยว อย่างเช่นไร่นี้นะครับ ไร่นี้ ไร่นี้ เนี่ยนาเขาเรียกว่านาตาบอด คือไม่มีทางเข้าของตัวเอง ถ้าเป็นบ้านคุณตานะครับ บ้านคุณตาแล้วก็ที่นาตรงนี้ ก็มีถนนนะครับ ติดถนนตรงนั้น มันก็ไม่เรียกว่าที่นาตาบอดนะครับ ดูว่าท่านผู้ชม ใช่ว่าทุกท่านจะทำได้นะครับ จะได้ข้าวได้อะไรกินนะ อันนี้เกิดมายองมาแยง สมัยเรียนกินข้าวเสร็จ 2-3 ทุ่ม เพื่อนก็โทรหาชวนออกมา มายิงหนู มายิงหนูมาใส่หนู มากินหอยเชอรี่ ต่างๆมากมายครับ มาจับปลา มาพายเรือเล่นตอนกลางคืน สนุกนะ สนุกมาก คือเราไม่ต้องมาคิดว่าวันนี้จะหาเงินได้เท่าไหร่ จะมีเงินจ่ายค่าลูกน้องไหม มีเงินจ่ายค่าหญ้าไหม มีเงินเลี้ยงช้างไหม มีเงินเลี้ยงคนในองค์กรไหม ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยก็คือ ไปเรียนกลับมากินข้าว แม่หาข้าวให้กิน ไปยิงนงยิงหนูไปเกี่ยวข้าวตากข้าว นี่เกี่ยวข้าวมือ ผมก็เคยรับจ้างมาแล้วนะ ได้วันละ100เท่าไหร่ 140 บาทมั้ง นาโคกอะนาที่เป็นนา แบบว่าไร่ อันนี้ก็ไร่นึงนะก็ไร่นึง รถเกี่ยวเขาขี้เกียจเกี่ยว เราต้องจ้างคนวันละ140 บาท ไปลงแขกเกี่ยวข้าวนะฮะ ก็เคยไปมาแล้ว ก็สนุกดีนะ เขาเหมาไปหมู่บ้านหนึ่ง20-30 คนเลยประมาณนี้นะครับ สนุกดีฟู้โอ้โหดูวิวครับท่านผู้ชม ในภาคในกรุงเทพในเมืองหลวง หาภาพนี้ยากครับว่าทำไมหน้าให้เนี่ยก็ขี่ลายใช่ท่านผู้ชมดูอ่ะ โอ้โหล้มไม่เป็นที่เป็นทางครับ และที่สำคัญหารถเกี่ยวยากอีก คือรถเกี่ยวเขาไม่อยากเกี่ยว ผมต้องเดินกลับไปทางเก่าแล้วแหละ ที่รถเกี่ยวไม่อยากเกี่ยวเพราะว่าอะไร มันช้า มันเสียเวลา จากที่เขาต้องวิ่งปื๊ดไปเนี่ย เขาต้องมาปื๊ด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 อย่างเงี้ย เสียเวลาเขาครับ นายหน้าเขาก็จะไม่รับไว้นะฮะ นายหน้าก็จะไปที่อื่นก่อน ต้องจ้างคนมาเกี่ยวแล้วมั้งนี่ แต่ว่าถ้าจ้างคนเกี่ยวก็ได้ข้าวเยอะกว่านะ ถ้ารถเกี่ยวเนี่ยข้าวลมเนี่ยไม่ค่อยได้ครับ มันจะตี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  คือก็ต้องเข้าใจเนาะ มันเป็นแนวนอนอะเนี่ย เกี่ยวแนวนอนมันก็มีโอกาสที่จะตีตีนะเนี่ยตีเงี้ยครับ ตีตีเงี้ย แล้วมันก็หลุดอะไรเห็นไหม เวลาเดินตามคันแทนา จะมีอาวุธนะฮะ สะพาย รู้ไหมคืออะไร มันคือคันเบ็ด เบ็ดอะเบ็ด เอาไว้เสียบนะฮะเอาเหยื่อ เหยื่อก็จะเป็น ไส้เดือน นะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันโอเค มาเสียบไว้เสียบไว้ ตอนเช้าก็มาดู บางครั้งก็ได้ปลา ได้เอียนปลาไหล ได้งูบ้างอะไรประมาณนี้ โอ้สารพัดเลย ผมก็ได้เดินทางมา ถึงทางขึ้นแล้ว ณ กุฏิวัด ไม่ใช่กุฏิดิณศาลาวัด ของพ่อใหญ่ตุย นี่ผมมาหลังบ้านแล้วนะ ไม่ใช่หลังบ้านหลังศาลาวัด เฮ้ย มีควายอยู่ด้วย ควายเสือ โอ้โห ดูต้นนี้ว่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเก็บไปกินก่อน โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ